สวัสดีครับกับผมนางสาวสร้อยฟ้ายุวบุตร เป็น my friend ของนายเมธีพันผา สำหรับวันนี้เราจะมาทำการสอนโปรแกรม VGUS Pro ก่อนอื่นเราต้องเข้าไปในโปรแกรมที่มีตัว V ขึ้น แล้วก็จะได้ขึ้นหน้าตาแบบนี้ เราก็รอไปเลย เสร็จแล้วพอเข้าปุ๊บ มันก็จะมีหน้าตาแบบนี้ที่ชวนงงมาก มีอุปกรณ์ต่างๆ เยอะแยะมากมาย อีกคนสอนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้าง แต่เราจะมานำเสนอคร่าวๆก็มีดังนี้ครับ วิธีการแทรกรูปเข้ามา เราจะแทรกรูปยังไงดี ก็คือกดเข้าไปใน Open แล้วพอเรากดเข้า Open เสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วก็มาหาไฟล์รูปของเราว่าเราต้องการแบบเอาไฟล์ไหนรูปไหนที่เราโหลดเก็บไว้ จะเป็นรูปไหนก็ได้ รูปแฟนเราก็ได้ที่บางคนอาจจะมีไม่มี อันนี้ก็แล้วแต่จะใส่นะครับ และสำหรับรูปที่น้องกัตกี้เลือกที่จะใส่ก็คือ ตัวอะไรไม่รู้ แล้วเรามาลุ้นกันว่ามันจะขึ้นตรงนี้ไหม ขึ้นเฉย เพราะอะไร เพราะอะไร เพราะว่ามีเครื่องมือยืดภาพ เอ้ย ไม่รู้ว่าเรียกเครื่องมืออะไร แต่ว่ามันจะเป็นตัวที่สามารถยืดภาพได้ระหว่างความยาวความสั้น อยากให้มันยาวประมาณไหน อยากให้มันสั้นประมาณไหน แล้วก็สามารถแทรกรูปเข้ามาได้ เป็นรูปนกเพนกวิน แล้วก็เราจะมาปรับขยายภาพกันนี่ตรงนี้ จ้องไว้ดีๆ ตึ๊ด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 นี่ นี่คือความสั้นของมัน แล้วก็เพิ่มความยาวขึ้นมา เราได้ระดับภาพที่ต้องการความสั้นความยาวแล้ว เรามากดรันดูเลยดีกว่า ก็คือตรงสามเหลี่ยมที่เป็นแนวนอน กดไป ให้มันจะสโลว์ค่อยๆขึ้น หลังจากที่เราตะลึงตาตะลึงใจแล้วจะทำสิ่งต่อไป เราอย่าลืมกดตรงปุ่มสี่เหลี่ยมตรงกลางๆ ที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีขาวๆ เฮ้ยไม่ใช่สี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมจตุจักร เพื่อเป็นการ stop คลิปไว้ เรามากดปุ่มนี้มันคือปุ่มอะไร มันคือปุ่มอัดเสียงของเรานั่นเอง เราสามารถอัดเสียงอะไรก็ได้ลงไปในนี้คลิป หวานกับแฟน เสียงเราร้องเพลง เสียงอะไรก็ได้ แล้วก็กดโอเคยืนยันลงไปเลย แต่ว่าแนะนำให้ใส่หูฟังแล้วก็ไมโครโฟน เพื่อเสียงคุณภาพที่ดีเยี่ยม ส่วนทางเราขอแค่สอนวิธีการอัดละกัน ขอนำมาตัดใน CapCut ง่ายดีในโทรศัพท์ สอนแบบบ้านจน เราก็จะมาสอนสำหรับการแทรกข้อความลงไปใน ในตัวคลิปของเรา ในตัวภาพ ในตัววิดีโอที่เราจะตัด เราสามารถแทรกข้อความได้ดังนี้ก็คือ กดมาตรง insert แล้วก็กดคำว่า tag tag นี่แปลว่าอะไร tag ก็แปลว่าข้อความแหละ การเขียนข้อความอะไรแบบนี้ แล้วก็กดเข้าไปเลย แล้วเราก็จะขึ้นมาแบบนี้ sample text คืออะไร แล้วก็ลบไม่ต้องใส่ใจช่างมัน พิมพ์ไปเลย เราอยากพิมพ์อะไรก็ได้ พิมพ์แบบที่เราอยากพิมพ์เข้าไปในคลิป ส่วนนี้มีแฟนไงก็เลยอยากพิมพ์ว่ารักแฟนจังเลย และมันก็จะมาขึ้นตรงหน้านี้จริงๆพิมพ์ยาวมากแต่ขอตัดการพิมพ์ไม่ให้ใครดูเดี๋ยวคนแถวนี้จะหมั่นไส้และให้เราติดศูนย์นะครับผม แต่ว่าถ้าเราอยากให้ข้อความมันไปอยู่ข้างหลังรูปภาพคลิปที่เราทำเราสามารถเลื่อนข้อความมันมาอยู่ในบรรทัดที่สอง ดึงมันลงมาจากข้างบนที่มันแบบอยู่แถวเดียวกันกับรูปภาพแล้วก็ดึงมันลงมาให้อยู่ ข้างล่างอีกชั้นหนึ่งนี่ประมาณนี้ ใช่ แล้วทีนี้ข้อความมันก็จะไม่ขึ้นไป อยู่ในแถบเดียวกับภาพแต่ว่ามันจะมาอยู่ข้างล่างมันจะซ้อนอยู่ข้างหลังกับภาพ ก็จะได้เป็นประมาณนี้ครับในการใส่ข้อความ จบแล้วครับสำหรับการสอนในขั้นพื้นฐานที่เราก็เรียนมาประมาณนี้แล้วเราก็สามารถสอนได้การพื้นฐานได้แค่เพียงประมาณนี้ขออภัยในการสอนไม่ครบสอนไม่เยอะสอนไม่เจ๋งไม่จ้าบเข้าใจยากเพราะเราก็เป็นคนไม่เข้าใจตอนเรียนเหมือนกันครับต้องเป็นการขออภัยอย่างสูงด้วยนะครับแบบสามารถหาคลิปเพิ่มเติมได้ทาง YouTube อะไรต่างๆแต่ว่าอันนี้จะเป็นเบื้องต้น ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสามารถ support เราได้ทาง YouTube ช่องกัสกี้ขยี้ใจและทางเราขอปิดไปด้วยคลิปสวยๆคลิปนี้ครับ